ฮะ
อึ่งกำลังออกว่าสั่น
สิไปไต่เอื้องเอาหางเครื่องมาสิไปไต่เอื้องฝากพี่น้องเอามือเดียวแค่นี้ก้อนกันแล้วกัน
โอ้ย
บ่ลาโอ้ยเขาเจ้าหาแต่ได้ฟังหนึ่ง
บอก ประชาสัมพันธ์หาพี่หาน้องน้ำแน่นะครับผมปกติแล้วหมอลำเสียงวิหค10ปิดฤดูกาลวันที่ 30 พฤษภาคมบัดนี้นะครับอาคารดีโกโก้นี่มันกะสิลือบ่ท่านเพราะว่าจะลืออาคารออกพี่น้องสิได้มีเดินเมืองหมอลำกวางๆนะครับก็เลยขอเลื่อนครับเพราะว่าพี่น้องชาวกทมก็ประท้วงมาหลายว่า
เมนครับ
หมู่พี่เหตุงานหมู่พี่ศิลางานไปจังไหนนะครับนกก็เลยเลื่อนออกไปเป็นวันเสาร์นะครับวันเสาร์ที่3พฤษภามิถุนา
มิถุนามิถุนา
มิถุนาครับ
แมนบ่ละสูเมืองไห้กูในแมนวันเสาร์
แม่เดือนพฤษภาแล้วครับผม
3 มิถุนา3มิถุนา
อันว่าเป็นวันเสาร์ก็ติได้เลื่อนอีกนี่นะครับผม3 มิถุนายนนะครับพี่น้องมารวมกันครับปิดฤดูกาลหรือปิดตำนานเวทีปีกนกแล้วนะครับ พุทธศักราชใหม่หรือพศใหม่ปีนานี่นะครับหมอลำเสียงวิหคปรับปรุงทุกรูปแบบของการแสดง
ครับผม
รับแดนเซอร์เพิ่มจำนวนแดนเซอร์ขึ้นมาอีกเป็น 100 ชีวิต นะครับแล้วก็ทาง costume การตัดเสื้อผ้านะครับกระบะโชว์ต่างๆขนลงไม่เบิดนักดนตรีนะครับผมนักดนตรีเก่าครับ เพราะว่าบักแม็กว่าไรจะไหนกับบ่ออกว่าฉะนั้นนะ เพราะว่าหันหาทีมไม่ก็คือสิบ่คือทีมเก่าดอกเพราะว่าทีมเก่าถึงสิเรียนสมแต่ว่าย่างหน่อยก็หาสื่อกันยังหาสื่อแฉซอยกันอยู่ย่ามัน ทีมงานถึงชาแนลรอใส่สุดถึงเขาจะได้มารอครับแถว
รอยเลย
ขายดีบ่หลายต้อง แบ่งหัวหน้าน้ำได้ไปยังคาเป็นพรีเซนเตอร์เสีย
ผู้ใดเฮ็ดป้ายไฟอันใหญ่ๆมาให้มาหามื้อนั้นสิมีรางวัลให้เด้อนกบอกเลย ถ้ามีโมเมนต์แบบว่าอบความอบอุ่นแบบเนี่ยสิมีรางวัลให้เลย รางวัลเนี่ยก็คือหอมแก้มสองข้างมาแล้วครับ